สวัสดีค่ะ Immychi ชิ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 ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้พูดถึงเรื่องการบูลลี่กันไปในเกาหลี แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการบูลลี่กันของคนอื่นในเกาหลีนะคะ ของดาราคนอื่นในเกาหลี เพราะว่าช่วงนี้ดาราเกาหลีเนี่ยโดนข่าวการบูลลี่กันเยอะมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้อิมจะมาเล่าเรื่องของโจบยองกยู หรือว่าน้องโซมุนนะคะ จากเรื่อง theuncannycounter ซึ่งน้องเนี่ยเข้าวงการมาเมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปกี่ปีแล้ว หก ปีแล้วที่น้องเข้าวงการมา ตอนนี้น้องก็อายุได้ ยี่สิบสี่ ปีไทยนะคะ ส่วนที่เกาหลีก็จะเป็น ยี่สิบหก ปี ซึ่งกว่าที่น้องจะได้มาเล่นเป็นบทนำเป็นพระเอกอย่างนี้นะคะ น้องได้ไปแสดงละครเป็นตัวประกอบเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ เรื่อง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆในบรรดานักแสดงนะคะ แล้วน้องเนี่ยเคยไปออดิชั่นมามากกว่า ห้าร้อย ที่เนี่ย ห้าร้อย ครั้ง น้องเนี่ยได้แสดงซีรีส์ดัง สาม เรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องที่คนรู้จักดีกันเลยทีเดียว ก็คือเรื่อง Sky Castle นะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้หัวเสียแล้วก็ประสาทเสีย เรื่องที่สองนะคะ เรื่อง Hot Stove League เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักกีฬา ซึ่งเรื่องนี้น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นอยู่นะคะ เหมือนคล้ายๆเป็นนักแสดงนำคนหนึ่งเลย และหลังจากเรื่องนี้ที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ย น้องก็เลยได้รับรางวัลนักแสดงนำหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมจากเวที เอส บี เอส Drama Award เป็นรางวัลแรกของน้องเลย แล้วก็เรื่องที่สามนะคะ เรื่องล่าสุดเลยก็คือเรื่อง theuncannycounter นะคะ ทำให้น้องเนี่ยยิ่งดังเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างไปกันใหญ่เลย แล้วก็แน่นอนเมื่อน้องดังขึ้นแล้ว ทำให้น้องยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีแสงสปอตไลท์ในสาดส่องมาที่น้อง ทุกคนก็อยากที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับน้องนะคะ แล้ววันที่เปลี่ยนไปก็มาถึง เมื่อมีบุคคลปริศนาคนหนึ่งนะคะ อิมก็จะให้ชื่อว่าเอเหมือนกัน บอกว่าบยองกูเนี่ยเคยบูลลี่เพื่อนตอนที่ไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะคะ คือน้องเนี่ยตอนเด็กเคยไปเรียนที่นิวซีแลนด์ก่อนที่จะย้ายกลับมาที่เกาหลี เอเนี่ยกล่าวว่าเขาเนี่ยเคยโดนดูถูกดูแคลนต่างๆนานา แม้ว่าจะไม่ใช่พฤติกรรมคุกคามทางร่างกาย แต่ว่าด้วยคำพูดต่างๆเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนจิตใจของเขาเป็นอย่างมากเลย หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ต้นสังกัดของน้องบยองกูเนี่ยก็คือค่าย เอช บี Entertainment ที่มีนักแสดงอย่างคิมแดวอน ชินซองลก ชินซองลกเนี่ยน่ารักมากๆเลยไปดูรายการแล้วตลกมากเลยขัดกับตัวที่อยู่ในตัวละคร แล้วก็ฮันแจยอนนะคะ ที่เคยมีข่าวเลิกลากันไปเพราะว่าหัวนมเธอไม่เซ็กซี่นี่เอง ซึ่งทางต้นสังกัดเนี่ยก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ทันไรเลย ข่าวนี้ก็หายไป น้องปริศนาหรือว่าน้องเอคนนี้นะคะ ก็ได้ลบโพสต์ออก เอ้า คุณพระคุณเจ้า พร้อมกับข้อความขอโทษต่อโจบยองกยูนะคะ ซึ่งก็เอ๊ะอหย่างนี่ มันประแมนแล้ว เพราะว่าทำชื่อเสียงน้องป่นปี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาขอโทษอย่างนี้มันตลก แต่ว่าเรื่องราวก็ยังไม่จบนะคะ เมื่อมีบุคคลปริศนาอีกคนนึงก็คือน้องบีนี่เอง ออกมาแฉเรื่องราวพฤติกรรมของโจบยองกยูนะคะ ว่าเคยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แน่นอนนะคะทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลย โดยบีเนี่ยบอกว่าโจบยองกยูเนี่ยกลั่นแกล้งเขานะคะ เมื่อเขายังเป็นเด็กแล้วก็บูลลี่เขาอีกด้วย โดยบีเนี่ยได้เล่าว่าโจบยองกยูเนี่ยพยายามกลั่นแกล้งเขานะคะ เนื่องจากความที่เขาเนี่ยเป็นเด็กกว่าบยองกูหนึ่งปี เนื่องจากในสังคมเกาหลีนะคะ เขาจะให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่เนี่ยมากๆมากๆเลยทีเดียว เราจะเห็นได้จากซีรีส์เลยนะคะ อย่างเช่น เวลาเราเลิกงานนะทีนี้เราอยากกลับบ้าน แต่ว่าทีนี้เนี่ยหัวหน้าดันชวนเราไปดื่มต่อ หรือว่าออกไปกินข้าวต่อไปร้องคาราโอเกะกัน เราก็ต้องไปนะคะ ไม่สามารถปฏิเสธได้ แล้วเนื่องจากที่บีเด็กกว่าเนี่ยก็เลยทำให้บยองกูเนี่ยสามารถกลั่นแกล้งได้ แล้วก็เรียกเพื่อนมารุมกลั่นแกล้งนะคะ แล้วบียังได้เล่าต่อว่าบยองกูกับเพื่อนๆเนี่ยพยายามแย่งรถจักรยานของเขาไป ตอนที่เขาปั่นจักรยานเล่นอยู่ในละแวกบ้าน แต่ว่าทีเนี้ยนะเขาไม่ยินยอมให้จักรยาน ปรากฏว่าบยองกูเนี่ยที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กอยู่นะคะ ก็เลยใช้ปืนบีบีกันเนี่ยยิงเข้าใส่นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ยังตกเป็นเหยื่อของบยองกูอีกในหลาย ๆ เรื่องเลย แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียด ในขณะเดียวกันนะคะ มีฝ่ายออกมาโจมตีแล้วก็ต้องมีฝ่ายออกมาปกป้องนะ ซึ่งคนที่โพสต์ออกมาปกป้องบยองกูเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นของบยองกูเนี่ยแหละ ได้โพสต์มาว่าผู้คนอาจจะเขียนอะไรขึ้นมาก็ได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน แต่สำหรับโจบยองกูเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองมาตลอด สิบ ปี เรารู้ว่าเขาทำงานในวงการบันเทิงมาอย่างหนัก ดังนั้นอย่าคิดทำลายเขาด้วยวิธีนี้เลย พอมีข่าวโจมตีแล้วทางต้นสังกัดเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำอะไรที่จะเคลียร์ข่าวลือได้เลย มันทำให้น้องเนี่ยรับงานไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องไม่มีงานทำอ่ะในช่วงระยะเวลาหนึ่ง น้องก็เลยรู้สึกหงุดหงิดมากก็เลยได้โพสต์ข้อความลงบน ไอ จี ของตัวเองนะคะ ซึ่งข้อความที่น้องโพสต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวมากๆ อิมก็จะหยิบมาพูดแค่สั้นๆนะคะ มันจะได้ไม่ยาวเกินไป น้องเนี่ยได้รับการติดต่อจาก เอ นะคะ เพื่อขอโทษ แต่ว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย เพราะว่าอยู่ดีๆก็มีคนมากล่าวหาน้องนะคะ โดยที่น้องไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ต้องรู้สึกไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว เพราะว่าน้องโดนพักงานหมดเลยอะ แล้วน้องก็ยอมตกลงนะคะ ที่จะแบบผ่อนปรนแล้วก็ให้อภัยไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่วาย เพราะมันก็ยังมี B มี C มี D นะคะ โพสต์ออกมาต่อไปเรื่อยๆเลย ผุดเป็นดอกเห็ดเลย แล้วบุคคลปริศนาต่างๆเนี่ยก็ได้โพสต์รูปน้องลงนะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยกับการที่โพสต์ถึงน้องนะคะ แต่คนโพสต์เนี่ยโพสต์เพื่อต้องการเป็นข้อพิสูจน์เฉยๆว่าสิ่งที่เขาได้พิมพ์ลงไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเรื่องจริง อย่างนี้ พอข้อความเท็จอย่างนี้มันเผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะคะ น้องก็เลยรู้สึกว่าน้องท้อแท้กับชีวิตมากเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องพยายามอย่างหนักเลยที่จะมาเป็นนักแสดงนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆมันก็รู้สึกท้อแท้นะ เพราะว่าไปเจอข่าวลือเรื่องการโจมตีที่มันเป็นข้อเท็จน่ะ แล้วถึงแม้คนพูดเนี่ยจะพูดไม่จริง แต่ว่าสิ่งที่น้องโดนกระทำก็คือโดนแคนเซิลงาน โดนพักงานเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ซึ่งมันก็ยากที่จะรับไหว บยองกูก็บอกว่า โอ๊ย รู้อยู่ว่าเพื่อนที่โพสต์เนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์ด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้สนิทกัน แล้วก็ไม่ได้รู้จักกันหรือไม่ได้คุยกันเลย เพราะว่าในที่โรงเรียนมันก็ต้องมีทั้งคนที่สนิทและคนที่ไม่สนิทใช่ไหม เราจะไปสนิทกับทุกคนไม่ได้ ไม่ใช่สส และน้องก็ได้ปฏิเสธไปนะคะว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่เป็นความจริงน้องไม่เคยใช้ความรุนแรงกับเพื่อนเลย ซึ่งก่อนหน้านี้บุคคลปริศนาทั้งสองเนี่ยหรือว่าสาม สี่ ห้าเนี่ยที่ได้โพสต์ข้อความกล่าวหาบยองกูน่ะได้ลบออกหมดแล้ว แล้วบยองกูก็บอกว่าเขาลบด้วยตัวของเขาเองบยองกูหรือว่าต้นสังกัดเนี่ยไม่ได้ไปข่มขู่ให้เขาลบ น้องได้ย้ายจากนิวซีแลนด์เนี่ยกลับมาที่เกาหลีนะคะ ไปอยู่ที่พูชอน ตอนป สาม เทอมสอง แล้วน้องก็ไม่เคยเอาเงินจากใครหรือว่าข่มขู่เอาเงินใครมา หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์เลยตามที่กล่าวอ้างนะคะ เป็นรถจักรยานเนาะ น้องจึงขอร้องเถอะให้มีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ให้แฟนคลับหรือว่าติ่งอย่าง Immychi เนี่ยรอคอยอย่างมีความหวังว่าเธอจะกลับมานานี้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 นา และหลังจากนั้นนะคะทาง เอช บี Entertainment หรือว่าต้นสังกัดของน้องเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ ในสิ่งที่บุคคลปริศนาในโลกออนไลน์เนี่ยได้กล่าวอ้างโจบยองกูนะคะ แล้วก็ปฏิเสธนะคะว่าโจบยองกูเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้น พร้อมกับบอกว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดเลย กับคนที่กล่าวหาโจบยองกูแบบนี้ ได้โปรดรีบๆค้นหาเถอะเพราะว่าน้องถูกพักงานมานานเหลือเกิน รายการล่าสุดที่น้องไปออกนะคะ ก็คือรายการ Hang Out with You โดยมีพิธีกรนำก็คือยูแจซอกนี่เอง ชื่อรายการก็เลยเป็น With You เพราะว่ามาจากยูแจซอกนี่เอง ซึ่งยูแจซอกคือใคร ยูแจซอกคือบุคคลคนหนึ่งที่มีอิทธิพลทางเกาหลีมาก ซึ่งจากโพลของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยยูแจซอกแซงหน้า บี ที เอส ไปเลยนะคะ ได้คะแนนนำถึง หกสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนบังทันหรือว่า บี ที เอส นะคะ ได้คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่อันดับสอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่แจซอกเนี่ยให้ความสนใจหรือว่าได้ร่วมงานกับแจซอกเนี่ย ก็มักจะดังขึ้นเสมอนะคะ หรือว่ามีคนมาสนใจมากขึ้น แล้วน้องคือเป็นคนที่แจซอกเลือกนะคะ ว่าน้องเนี่ยเป็นคนตลก ยูแจซอกก็เลยเห็นแวว แล้วอยากได้น้องมาร่วมงานด้วย ซึ่งน้องก็ตลกจริงๆ น้องน่ารักมาก แจซอกเนี่ยบอกว่าไปเห็นน้องจากรายการ
I live alone.
น้องตลกมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปดูนะคะ และรายการนี้นะคะ <laughs> ก็ทำให้โจบยองกูเนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นจากไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะ ว่าแต่ละวันตัวเองทำอะไรบ้าง น้องได้ไปออกรายการ อี พี สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ถ้าใครอยากตามน้องก็คือไปดูได้เลย และหลังจากนั้นยูเจซอกก็ได้เชิญน้องเนี่ยมาออกรายการ Hang Out with You ด้วย ซึ่งน้องได้ไปออกรายการตอนที่ เจ็ดสิบหก แปดสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบสอง นะคะ ทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวว่ายูเจซอกเนี่ยจะทำรายการใหม่ แล้วก็อยากได้บยองกูเนี่ยมาเป็นพิธีกรนำในรายการด้วย ชื่อรายการ Come Back Home นะคะ ซึ่งตอนนี้ on air ไปแล้ว อี พี หนึ่ง แต่ว่าพอมีข่าวนี้ขึ้นมาสรุปน้องอดเลย เพราะว่าต้องถูกพักงานนะคะ น้องไม่สามารถไปเป็นพิธีกรนำได้ ดูสิมันทำให้น้องพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปน่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้ไปออกรายการกับยูแจซอกกัน แล้วก็ไม่ใช่แขกรับเชิญด้วย แต่ว่าเป็นพิธีกรนำ ซึ่งแน่นอนถ้าน้องได้งานนี้เนี่ย น้องจะยิ่งปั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 งขึ้นไปเรื่อยๆเลย แต่น้องกลับกลายกลายมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องโดนพักงาน ซึ่ง Immychi เนี่ยก็ได้แต่หวังว่าให้ทางต้นสังกัดเนี่ยรีบๆเคลียร์ข่าวลือของน้องเร็วๆสักทีเถอะสาธุ น้องจะได้กลับมามีงานให้เราดู เพราะว่าน้องจะต้องถ่ายโซมุนภาคสองต่อ ถ้าน้องยังมีข่าวลืออย่างนี้น้องไม่สามารถถ่ายได้นะคะ จะต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงนำขอเสริมอีกนิดนึงเพราะว่าน้องน่ารักมากกำลังชอบน้อง บยองกูเนี่ยได้แนะนำลีฮงแนนะคะ หรือว่าคนที่เป็นตัวโกงในเรื่องโซมุนน่ะกับผู้กำกับด้วยการเอารูปให้ผู้กำกับดูแล้วก็บอกว่า อุ้ยเขา character เหมาะมากเลยนะเฮ้ผู้กำกับทำให้ผู้กำกับนะคะ เรียกลีฮงแนเนี่ยมา cast บทจนฮงแนเนี่ยได้รับบทนี้ขึ้นมานะคะ ในซีรีส์เนี่ยเขาอาจจะตีกันทะเลาะกัน แต่ว่าตัวจริงเขารักกันเด้อทุกคน ขอให้ทุกคนติดตามน้องไปเรื่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักจริงๆ วันนี้ Immychi ก็ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย